กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
ทรอคคาเดโรกรุ๊ป Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี เครื่องกรองน้ำ alkaline อ่อนเยาว์ด้วยน้ำ alkaline ฝักบัวอโรมาผ่อนคลายสดชื่นฟื้นฟูบำรุงผิว โทรศัพท์มือถือทองคำ Gold Elite Paris ยี่สิบสี่ เค Gold Smartphone Limited Edition for the Supremacy of Lifestyle ชั้น สี่ ศูนย์การค้า Central Embassy Bifin and Bifin Chlorophyll ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติ หุ่นสวยสุขภาพดี Reset คุณเป็นคนใหม่ หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะมาหน่วยรัฐเฉพาะกิจค่ะกับกลุ่มกัลยาณธรรมนะคะ ซึ่งปกติกลุ่มนี้นะคะจะมีเหล่านักแสดงเหล่าผู้จัดนะคะเขาทำบุญกันอยู่แล้ว แต่วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ คือวันแม่ค่ะ ซึ่งเขาทำอะไรรู้ไหมคะ เป็นเยลลี่ดอกไม้ข้างในดอกไม้ที่เป็นกลีบต่างๆเนี่ยคือโยเกิร์ต เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าใครบ้างที่จะร่วมมาอุดหนุนเยลลี่ดอกไม้ของเรานะคะ มาเลยค่ะนี่นะคะนำเงินมานะคะ มีคุณหนึ่งสุริยนต์นะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คุณตุ้ยแห่งห้องเสื้อพรีเซนต์ของเรา เก้าพัน บาทเออวิลลี่คะเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยเป็นจัดฉาก
ครับผม ฮะ ครับ
เป็นดราม่านับซีแล้วหยอดเลย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับหนึ่งร้อย
ค่ะ
เก้า สิบหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นนะคะหกเจ็ดแปด
แปด
เกา
เก้าครั้บเรียบร้อยครบถ้วน
บอกหน่อยว่าวันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้นะครับเราก็มาร่วมกันนะครับทำเจลลี่นะฮะโยเกิร์ตนะครับเป็นรูปดอกไม้สวยงามเป็นงานฝีมือซึ่งไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ ป้าติ๋วคิดว่าอันนี้ต้องซื้อเองไหมคะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะต้องซื้อเองไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะอันนี้พี่สามารถมีคนจองค่ะ
ใครจองคะ
เออพี่เอง
ดอกงิ้ว
ดอกงิ้วครับ
อันนี้ก็เรียกว่าดอกงิ้วสวยไหมคะนี่ขนาดเพิ่งเริ่มต้นนะ
โอ้
นี่เพิ่งเริ่มต้นเฉยๆนะครับจะสัง
คะ นี่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเถียง
เห็น อ่า
ขอเถียงเรื่องดอกงิ้วค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้จะได้ปีนอีกเหรอคะ
<laughs>
ยังไม่มีโอกาสยังปีน
นะ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ระวังนะครับมีเข็มนะครับ
เดี๋ยวจะฉีดปากให้ดูนะฉีดปาก
ยังมี ยังมีโอกาสปีนอีกเหรอคะ
เดี๋ยวจะฉีดปากให้ดู
มานี่เลยค่ะตำรับแม่เลยค่ะพี่ตุ๊กขา
นี่ดอกมะลิสวยไหมฮะ
อุ้ยตุ๊กสวยมากเลยอ่ะ พี่ตุ๊กทำเก่งมากส่วนคนนี้นะคะเดี๋ยวขอผ่านไปตรงนี้ค่ะว่าอันนี้นี่ลูกลูกซื้อไหมคะ
ลูกซื้อค่ะ
ลูกซื้อนะคะอันนี้นะคะ
อันนี้นอกจากมาลงมือทำเองแล้ว ยังร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ค่ะ พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ตุ๊กคะเล่าที่มาที่ไปของกลุ่ม
กัลยาณธรรมค่ะ
กัลยาณธรรมนิดหนึ่งได้ไหมคะค่ะ
ค่ะ ก็มีพี่ก้อย พี่จิ๋มพี่ติ๋วอรสา พี่เป๊ปพี่โย
มีแหนด้วยนะแหนเข้าไปด้วยค่ะ
มีแหนด้วยใช่มีพี่หน่องอรุณชาหลายคนผู้จัดแล้วก็นักแสดงด้วยกันก็มาร่วมกันทำโดยเริ่มต้นจากเรา
ใช
เราเราเป็นคนไปเจอครูเล็กเป็นคุณครูสอน
่
พอเอามาให้เขาทานกัน เขาก็บอกว่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอยากทำเป็น ก็เลยไปเอาครูมาสอนเขา แล้วก็มีข้อแม้ว่าของเราเนี่ยมาสอนให้แต่เวลาเราจะทำบุญต้องตั้งกลุ่ม แล้วก็ร่วมกันทำบุญนะ ก็ปรากฏว่าเกิดเป็นกลุ่มกัลยาณธรรม
ก็เลยคิดว่าวันแม่ก็เลยจะต้องทำบุญ
ค่ะ ใช
ก็เลยมาถึงว่าโครงการนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
่ ก็โครงการนี้ก็เกิดขึ้นมาเพื่อที่เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ เพื่อเอาเงินทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ ไปมอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยสตรีที่เป็นมะเร็งยากไร้ ก็เอาไปให้เขาอะค่ะ
ได้บุญเลยแล้วไม่หักค่าใช้จ่ายเลยอันนี้ปลื้มใจมากทุกคนก็พร้อมใจกันมานะคะ
ค่ะ ไม่หักค่าใช้จ่ายค่ะ จ้ะ
กองละครนะคะมียังหยุดกองละครเลยค่ะแล้วผู้จัดก็ให้ความร่วมมือมาก
ใช่ ใช่
น้องปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ไหนครับ
พี่เป็นแฟนคลับทุกวันเลย
โอ้ยขอบพระคุณครับพี่
แล้วเลยรู้ไหมเวลาที่อยู่ที่คุยกับน้องหญิง
กลับ ใช่
แล้วน้องปอบอกว่าช่วยฝากซื้อพี่ยังคิดเลยว่าพี่ตกใจมากเจอน้องปอในบูธ
<laughs> คืออย่างงี้ฮะไอตอนแรกเนี่ยผมผมก็ทราบว่าเป็นเยลลี่ก็คิดว่าน่าจะทานได้แต่พอเห็นในทีวีปุ๊บผมแบบเฮ้ยมันดูเหมือนงานศิลปะจนคิดว่าตกลงมันทานได้หรือเปล่าเออแล้วจนวันนี้ได้เห็นของจริงแล้วคือสวยอย่างในทีวีเลยแล้วทานได้ด้วยคนเป็นเบาหวานก็ทานได้ในวัสดุที่เขาใช้
เยลลี่อ่ะ ถูกต้อง น้องตุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไลน์ไปบอกนะคะว่าอย่าลืมแวะมาซื้อ
เออต้องแวะมาอยู่แล
ไลน์ไลน์กลับเลย
้ว
แน่นอนค่ะเจอกันเพราะฉะนั้น
อยู่เอ็มควอเทียต้องมาอยู่แล
ใช่ไหม้คะแล้วนี่เป็นวันแม่ใช่ไหม
ว ใช่ for love for life
ไม่มีอะไรที่แบบว่า จะให้และมีคุณค่าและอร่อยด้วยและดูดีด้วยนี่
ใช่ อ่ะเดี๋ยวก่อนบริจาคก่อน
บริจาคก่อน โอ้ยตุดวงตาตะโกนมาบอกว่าคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดมินเป็นคอลลาเจนนะคะจากปลาทะเลน้ำลึกอยู่ใต้สะดือพี่ตุ๊กไม่ไปงมมาเลยนะใส่ประดาน้ำไปงมมาเลยนะโอ้แล้วก็เอาคอลลาเจนดึงออกมาตรงนี้เลย
อีกทีหนึ่ง ละครละครไม่ทำแล้ว
ละครไม่เคยทำละครไม่มีค่ะ สวัสดีค่ะคุณจูเนียร์ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นคนใจบุญสุนทานมากเป็นคนที่ perfect เป็นมนุษย์ที่แบบเรียกว่าเรียกว่าใครบอกบริจาคเงินที่ไหนที่จะทำบุญมาทันที
ครับพรด้วย
แล้วเลยรู้ไหมเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือเป็นโยเกิร์ตอยู่ข้างในนะแต่ว่าดอกไม้มันจะสวยแบบเหมือนของจริงมากเลย
ครับ สวยมากสวยมากครับนี่เห็นปุ๊บนี่ซื้อไปฝากเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่รักนะครับ
คุณแม่ด้วย
คุณแม่ด้วยครับแน่นอน
คุณแม่ต้องเป็นแน่นอนเลยคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็มามาทำตรงนี้ก็ทางด้านสถานที่ของเอ็มโพเทียก็น่ารักมากเขาให้สถานที่ขายตลอดเวลาเลยแล้วเรื่องบุญเรื่องกุศลนะคะมาติดต่อเลยค่ะ
มีถุงพิเศษให้คุณแม่ด้วยครับ ใช่ครับ <laughs> ครับ
นี่เป็นบอกนิดนึงนะคะยังโสดอยู่
ก็ <laughs>
สวัสดีน้องปาค่ะ
สวัสดีครับพี่แหนครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งนะคะที่พี่เหนียนไลน์ไปบอกว่าจะชวนน้องปามาทำบุญร่วมกับกลุ่มกัลยาณธรรมซึ่งเป็นเป็นผู้จัดนะคะแล้วก็
ครับ อ๋อกลุ่มกัลยาณธรรมเนี่ยนะครับเป็นผู้จัดละครและนักแสดงของช่องสามแล้วบรรดาผู้จัดละครแล้วก็รวมถึงดารานักแสดงต่างๆก็ทำเองเลยเหรอครับพี่แหน
นักแสดง นักแสดง ช่องสามที่ยากไร โอ้โหได้ดูนะคะเดี๋ยวน้องปาไปดูฉีดเหมือนฉีดโบท็อกซ์อะ
<laughs> ถือว่าไม่แต่แบบว่ามันเหมือนดอกไม้มากอะพี่แหนคือ
มันมัน
รูปของ
มันคือฝีมือและจากใจ
เก่งมากจริงๆ
สวยไหมน้องปาว่าสวยไหมเดี๋ยวจะให้น้องปาหยิบมาอันหนึ่งดูความละเอียดสิคะ
สวยมากครับ สวยมาก ละเอียดอ่อนมากกลีบดอกไม้แท้ๆเลยพี่แหนแล้วมีสีด้วย
ไม่รู้ยังไงอ่ะแล้วเลยรู้ไหมมันเป็นคอลลาเจนด้วยจากปลาน้ำทะเลน้ำลึก
อ๋อเพราะฉะนั้นทานแล้วเนี่ยผิวเราจะแบบเปล่งปลั่งมีคอลลาเจนขึ้นมาทันที
เปล่งปลั่ง พี่ตุ๊กดวงตานะคะใส่ two-piece high cut ดำลงไปเลย
<laughs> ไปจับปลา
ไปจับปลาทะเลมาเลย
เพื่อที่จะเอาคอลลาเจนมาใส่ในเจลาตินนี้โอ้โห
ถูกต้อง ดูพี่ตุ๊กดวงตาสิคะตึงตลอดเวลาโดยเฉพาะพี่ติ๋ม
ฮะ ฮะ ฮะ
อรสาโอ้โห
โอ้โห แหมแต่ใครจะตึงเท่าพี่แหนไม่มีแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะน้องเบียร์
สวัสดีครับพี่แดง
ก็มีการขายการรวบรวมของกลุ่มกัลยาณธรรม
ครับ ครับ
ซึ่งมาทำนี้นะคะเยลลี่ดอกไม้เลิศมากแต่ว่า
โอ้ยเลิศมากเลยอ่ะพี่แหน่สวยมากเลยอ่ะค่ะ
ไม่ได้มาจองก่อน
หมด
หมด
ต้องรอ
ต้องรอคิวอีกสองชั่วโมงรอไหมรอไหมพูดซิ
ยังไงก็ต้องรอ รอสามชั่วโมงห้าชั่วโมงก็รอ
รอ ต้องรอเพราะว่าโอ้โหนี่
เพราะว่าทำบุญด้วยแล้วก็ไม่เคยเห็นว่ามันงามขนาดเนี้ยพี่แหน่
แล้วอร่อยด้วย น้องแจ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหน
น้องแจ๋วนี่เป็นหนึ่งในแฟนคลับ
ครับ
วันนี้เนี่ยพอรู้ว่ามีกิจกรรมของเยลลี่ดอกไม้
ใช่ครับต้อง
รีบมาเลยค่ะ
ต้องมาต้องดูเพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นการกุศลด้วยก็เลยอยากมาดูแล้วก็อยากดูฝีมือพวกแบบว่าพี่ๆทำกันด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะน้องแจ๋วมีอะไรไหม
ไม่อ่าก็ฝากติดตามพี่แหนด้วยกรุบกริบกรุบกริบกันทุกเช้าเลยนะครับบางวันก็วิชาการบางวันก็สนุก
ค่ะ แต่
ขำๆกันแต่เช้า
แต่ว่าวิชาการก็สนุกนะ
ใช่ก็ได้ได้ความรู้ครับครับ
ได้ความรู้นะ ระหว่างที่กำลังกำลังดูเขากำลังทำเยลลี่ดอกไม้อยู่
ครับ
เรามีสอดแทรกมาค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับแน่นอนครับในระหว่างที่ทุกคนจะต้องทำนู่นทำนี่ต้องเอาชีสทาร์ตมาเสิร์ฟเพราะว่าแม่
ชื่อชื่ออะไรชื่อ
ชื่อเบคครับเบคชีสทาร์ตเพราะ
โอ้ถ้าเกิดคิดถึงนะคะชีสทาร์ต
ครับ นะฮะ
ต้องคิดถึงเบคเท่านั้น สวัสดีค่ะน้องเพลงและน้องหวาหวาค่ะนี่
ค่ะ
น้องเพลงกับน้องหวาหวาเดินผ่านมาที่บูธของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากลองทำและเป็นคนมีฝีมือมากนี่เป็นยังไงโชว์เลยผลงานรู้สึกตื่นเต้นไหมคะที่ได้ทำวันนี้ตื่นเต้นไหมเอาเพลงก่อนเพลงว่าไง
โอ้ผมเพลงตื่นเต้นมากตอนแบบค่อยๆฉีดอันนี้ข้างในมันเป็นนมกับโยเกิร์ตนะคะตอนค่อยๆฉีดเข้าไปนี่คือมือสั่น
อ่ะแล้วมาบอกว่าไงคะ
ตอนแรกยากมากเหมือนกันค่ะ มันแบบต้องมือนิ่งมาก แต่ว่าทำไปเรื่อยๆก็สนุกดีนะคะ
ก็ ปลื้มใจแทนคุณแม่ทั้งสองท่านค่ะนะคะ
งานนี้ทำเอาเหล่าผู้จัดและนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างพร้อมแรงพร้อมใจกันเต็มที่สำหรับการทำเยลลี่ดอกไม้เพื่อออกมาจัดจำหน่าย และนำรายได้ไปช่วยเหลือสตรีผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์งานนี้ใบหน้าของทุกคนจึงเต็มไปด้วยรอยยิ้มจากน้ำใจกันทั่วงานเลยค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ